เออ เออ เออเนาะ สบายดีสบายดี พ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนสุหมองสุบอนเด้อมื้อนี้ก็ในการคันโฮมพี่น้องเอ้ยคลิปพิเศษในการคันโฮมเนาะ มื้อนี้เราจะมาเบิ่งช่วงเหือทุกคนคือว่าบุญออกพรรษาหั้นแหละเออฮีตของประเพณีเคยปฏิบัติกันมาเนาะทุกคน มื้อนี้วันที่สามสิบบุญออกพรรษาเด้อทุกคนเด้อเมื่อวานมื้อสิบห้ามื้อนี้มื้อหนึ่งค่ำเนาะ เอาเบิ่งนำกันทุกคน มื้อนี้อากาศร้อนแรงเนาะจนได้แบบกางคันฮ่มนะทุกคนมื้อนี้คือว่าคนก็หลายอยู่อากาศก็ดีอยู่หั้นนะ ทุกคนบ่ต้องว่าระยะห่างไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเราจะถ่ายแบบใดและเฮือลำใดสิชนะไปเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อทุกคนมาเบิ่งกันหาเวลาหรือโอกาสมายากเนาะแต่มื้อนี้เรา สละเวลาเนี่ยนะเออมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อ
บริษัทตาหินตายจะไหน จากบ้านเชียงควันแม่นแล้ว นครหลวงเวียงจันทน์แม่นเออ
มื้อนี้คันให้ใส่เสื้อแขนสั้นนี่อยากไหม้นิดนึงพี่น้อง
ขึ้นทั้งสอง
อากาศเพราะว่าอ่าอากาศมันอยาก
ตัวฟ้าแข่ง
ร้อนหลายเนาะอากาศเนาะ คืนนี้เพิ่น
หินทรายเสียหรือได้
จัดนี่พี่น้อง
ตามตลาดอาจารย์พงเรา
คือมื้อคืนนี้เพิ่นเนี่ยเพิ่นจัดเป็นบูธให้พี่น้องตัวนี้นะ จัดเป็นบูธเนาะ บูธเป๊ปซี่เนาะเป๊ปซี่แต่ว่าตอนเวียดๆนี่ก็คือว่าแล้วมันก็ คนบ่มีเด้จัดในตอนค่ำพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้องนี่เขาได้ย่างมาฮอดขนาดนี้เนาะบูธส่งเหือฮาวัดจันทร์เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้อากาศร้อนหลายเนาะ คันถ้าแบบมีคันฮ่มก็ไคหน่อยนึงนะครับถ้าบ่มีคันฮ่มนี่อย่าว่า หนักเติบพี่น้อง เออ นี่เออก็ย่างไปลุ่มพุ่นเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งอยู่ลุ่มพุ่นเนาะเบิ่งโซนนั้นลุ่มพุ่น คนนี่บ่หลายปานใดพี่น้อง คนก็น่าจะหลายกว่านี้เนาะ ประมาณโมงสามโมงสี่โมงนี่ คนหลายเลยพี่น้องเออ สามสี่โมงนี่คนหลายแฮงเลย เฮาเบิ่งอยู่เฮิงก่อนเนาะพี่น้องเนาะเออเฮาเบิ่งอยู่เฮิงแล้วกันเฮาจึงลงไปลุ่มพุ่นพี่น้องเด้อ นี่แหละ เบิ่งบรรยากาศโซนอรุณกันพี่น้อง เออเบิ่งอยู่เฮก่อนจึงลงไปพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เหือพี่น้องเห็นบ่เห็นเหือบ่ นั่นแหละเหือเดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิลงไปลุ่มเนาะ ถ่ายอยู่แถวนี้ก่อน
คู่นี้เป็นคู่ที่ที่สุดเลย เรือที่แข่งขันออกมาผู้ที่ชนะได้แก่ บ่ทันฮู้ ยังคณะกรรมการตัดสินก่อน ถือว่าเป็นคู่ เฮ็ดให้กรรมการนักใจ ถือว่าซ้ำกับคู่สิง
เห็นบ่พี่น้องเหือเห็นบ่เออเด้อทุกคนเฮาจะย่างลงมาลุ่มนะครับทุกคนได้เบิ่งได้ชมเบิ่งบรรยากาศทุกคน เบิ่งบรรยากาศโซนอารมณ์เนาะอันนี้โซนนี้นี่ตอนแรกนี่ย่างบ่ได้เลยคนคนหลายเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ มาโซนอารมณ์จังได๋ล่ะคนหลายแฮงกันบ่แล้วก็อยู่ อยู่ข้างนั้นเนาะอยู่ข้างนั้นก็คนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ พูนอยู่โพ้นคนก็หลายพี่น้องแต่เฮาเบิ่งอยู่ข้างนี้เนาะเบิ่งบรรยากาศโซนอันนี้เบิ่งเนาะเบิ่งพี่พี่น้องมาเบิ่งข้างนี้ ช่วงแบบมี ลักไส้เลยพี่น้องโซนนี้ เบิ่งนำกัน ไป พี่น้อง เออแต่คนก็บ่ค่อนข้างว่าหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะคนแต่ว่าอันตัวนี้เป็นโซนหลักไซเนาะหลักอันไซจะอยู่ด้านนี้เนาะพี่น้องโอ้บางคนก็มาซอกมาเชียร์เด้พี่น้องเอ้ยมาเชียร์เด้มาเชียร์แบบพี่น้องเพิ่นน่ะสิเป็นสิหายแต่ก็ต้องมาเชียร์กันเนาะพี่น้องบรรยากาศโอ้ด้านลุ่มนี่เขาว่าคนหลายเด้อพี่น้องเด้อหลายเติบพี่น้อง
อาจจะขัดข้องทางด้านเวียกงาน
หลายเติบเนาะคนพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ว่ากันเรื่องการซอกอยู่หากินมันบ่
หลายเติบนี่พี่น้องเพราะว่าเราก็ย่างเข้ามาได้เนาะเราก็บ่เคยมาจักเทื่อแต่เราได้
มีความแตกต่างกันเนาะ แต่ว่าปีนี้นี่ก็ถือว่าได้รับการอุปถัมภ์
ย่างเข้ามาในโซนอันนั้นเป็นเรือของเพิ่นเรือของเพิ่นเองเนาะ
จ้า หลายๆภาคส่วนจ้า
เราจะย่างไปเบิ่งพี่น้องบ่รู้จะข้ามไปฝั่งด้านใดเนาะเราจะย่างไปพู้นเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่านั้นๆแบบคนหลายบ่คนน้อยไปเบิ่งพี่น้องไป
เป็นต้นก็คือจังแม่น กองอุปถัมภ์ ดีงามของชาติเพิ่นว่าสัตว์เบียลาวเป็นการทักษะลิ้นประเพณีดีงาม
พี่น้องนี่อันนี้คือ
ชาติเฮา ที่พวกเขาเห็นอยู่ในป้ายนี้นี่ก็บ่เป็นธรรมดานะ
เป็น เป็นคนอันนั้นของเพิ่นเนาะ
อ่ามีแต่ผู้
นี่เป็น
ใจใหญ่ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดี
น่า จะแม่นแบบผู้ส่งเรือแหละพี่น้องเด้อ
อุปถัมภ์คำชูเฮ็ดจังใดให้งานของพวกเขา
ส่งเรือ นี่พี่น้อง มาเบิ่งนำกันบางคนก็มาสิมาเบิ่งเด้พี่น้องเด้มามาเบิ่งแบบ
ดำเนินไปด้วยดีด้วยดี เป็นการ
พี่น้องไอ้ส่งเรือบ่ต่างๆสิมาเบิ่งนำกันเนาะ
อุดหนุนจุนเจือคำชูนิ้วมือประเภทน้ำดื่ม
บรรยากาศ แดดร้อนแรงเด้อแดดเด้อ
ประเภทเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆคำพาดจองนำคณะกรรมการเขาก็ได้
เบิ่งอัน นั่นก็เป็นป้อมพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ป้อมเห็นบ่
แต่ว่าแทบกันคำพาดจองของผู้หลักผู้ใหญ่เฮากันนำเฮาเนาะ
ป้อมป้อมพ่วงเขาจะส่งเรืออยู่แถวนี้เนาะ เนาะพี่น้อง อืมๆ
มีหลายองค์กรเฮามอบให้เอาบ่บ่ต้องบ่ฟ้าเมือเด้ออยู่มวลน้ำกันเด้อ
มาอยู่ก่อนเนาะ
เอาเฮือสีแดงๆนี่แหละไปประกอบพิธีตามเตียทางคณะกรรมการหน้าหน้าพวกเขายังเอาเฮือเข้าเทียบทุนไว้แล้ว
อ่า นางน้ำกันยังว่าสิบห้าสิบเก้าสิบกันยังมาเลขนางน้ำมือนี่กันบุซื้อบอลระวังรถกันบุซื้อเลยเป็นบุถือเป็นการพบกันบริษัทหินทรายบริษัทบริษัทดวงตาหินทรายบ้านเชียงคอนพบกับบริษัทจาวานาวานาวานาวาสามปีสามปีบริษัทสามปีจากพี่น้องบ้านตาฟ้าไล่กันมาสีเหลืองๆสีเหลืองๆกับสีกึ่มกึ่มกึ่มเข้ามากึ่มเข้ามาไล่กันมาติดติดสีกระแดงเดี๋ยวนี้ว่าจังไหนว่าจังไหนเฮ็ดอย่างนั้นบ่ได้ออกว่าออกงานกันบ่ได้ถึงน้ำแตกเป็นหมอกนายหัวตีนายไทยนายไทยตีในหัวมาแล้วไป
โอเคพี่น้องปล่อยมาเด้อพี่น้องเด้อคู่ที่สิบพี่น้องคู่ที่สิบของ ผู้ส่งเรือหาดวาจันทร์ปล่อยมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยอยู่ใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ กำลังปล่อยมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องกำลังปล่อยมาพี่น้อง มาพี่น้องปล่อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าจังไหนสามีสามีจะหนีดวงตาหินซ้ายได้บ่ยังลูกซี่ทูทียังทูซี่ทูทีลูกกันมาพี่ขึ้นมาเบ็ดขึ้นมาว่าทางไหนมีอะไรอัดขึ้นมางัดขึ้นมามาแล้วนายหัวนายหายตั้งการกับปัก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 ขึ้นมาหนีหนีไหนใจหนีไปลักไทยหนีบ่ได้ใบบ่ออกบอกบ่ถึงเฮ้ยให้เสียเสียขึ้นมาเสียขึ้นมาว่าจังไหนหินซ้ายดวงตาหินซ้ายว่าจังไหนพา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 จะหนีได้หรือบ่หนีบ่ได้ใบบ่ออกพี่น้องเอ้ย
กำลังม้วยพี่น้องม้วยเหมือนกันพี่น้องเอ้ย เต็มที่พี่น้องเอ้ย
นาครนาวานครนาวาในนามของบ้านดาป้าว่าจากไหนบริษัทนาครนาวาสามปีว่าจะได้บ้านดาป้าเริ่มตีแหงเริ่มเทคนิคธนาครตอนนี้นำคนหัวนำหอยไทยนำหอยไทยอยู่ว่าจังไดว่าจังไดบริษัทดวงตาหินทรายบริษัทดวงตาหินทรายคณะกรรมการบังไว้เบิดเลยจากที่ภาคไหนไหนว่าจังไดคนกันเองก็บังกันคนกันเองก็บังกัน
เต็มที่พี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศนำกันส่งเรือเต็มที่เนาะ
โอ้ว่าจังไหนพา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 ขึ้นมาพาพาขึ้นมาดีได้บ่พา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 
มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
พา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 
เออ
พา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 
เออพี่น้อง เอ
เรือเข้า
อพี่น้องเอ้ย
เส้นชัย ตัวมือชมเชยให้เฮือทั้งสองทีมเด้อเจ้าบ่มาขอยก็บ่ได้กินของ
มาแล้วพี่น้องเอ้
แม่นแล้วแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ย
รอบที่สิบรอบที่สิบรอบที่สิบออกมาแล้ว
ม่วนพี่น้องเอ้ย
ถือว่ากรรมการผู้ทรงเกียรติเห็นดีเป็นเอกภาพตัดสินให้เฮือลำฟังเป็นฝ่ายชนะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเมื่อ
ลำวังเป็นฝ่ายชนะเนาะ
ฝากน้ำได้นะพี่น้องเด้อฝากเขียวเนาะฝากเขียวเขาเส้นใสก่อนเนาะนี่บรรยากาศคนก็ถือว่า
ลำวังเป็นฝ่ายชนะ บริษัทดวงตาหินทรายลำวังเป็นฝ่ายชนะเลย
หลายเติบเลยพี่น้องเด้อคนก็
สงสัยสงสัยอาจารย์พงอยากเข้าแล้ว
บรรยากาศนำกันเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็สุดแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอแจ้งให้บรรดา
หมดแล้วพี่น้องหมดแล้วไปไปนำกันพี่น้องขึ้นไปฟังนั่นนะพี่น้อง
ทีมเรือ ถือว่าพวกเขา
ไปนำกัน
จะสืบต่อทำการแข่งขันในเวลาสองโมง
ขึ้นไปโซนด้านเทิงก่อนเนาะ
จะสืบต่อในเวลาสองโมง
ไปขึ้นไปเทิงกันนะพี่น้องเด้อไป
ถือว่า ยังอยู่ รอบที่สิบเอ็ดรอบที่สิบสามรอบ่ที่สิบเจ็ด
นี พี่น้อง
ในรอบสลับรางวัล
นี่ก็เป็นช่วงตอนเช้าพี่น้องช่วงตอนแลงก็ต่างหากเนาะพี่น้องเนาะจะประมาณโมง สามสี่ โมงแล้วก็จะช่วงใหม่เนาะเออนี่ก็กลับก่อนพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ยนี่ไปเบิ่งบรรยากาศกัน
ต่างหน้า
บรรยากาศคนหลายแห่งเนาะช่วงนี้เนาะ
ถือว่าการ
เอ้ นี่คนหลายอยู่เด้คนนะพี่น้องเอ้ย คน หลายเติมนะพี่น้องเนาะ นี่ ญี่ปุ่นงานกรุ๊ปพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้นี่ช่วงคุกแข่งเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นไชยบุรีบ่ศรีเมืองหลวงบ่พี่น้องไชยานะส่งมาทุกบ่อนเนาะพี่น้องคนคนโซนนั้นเทิงกับเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่กันเนาะกำลัง
ส่วนภาคเศร้าข้าพเจ้ากับทีมงาน
เบิ่ง บรรยากาศขนาดนี้ก็ถือว่า
ขอแสดงความขอบใจ
หลายเติบพี่น้องคนพี่น้องเนาะ
มายังการนำและก็ขอแสดงความขอบใจมายัง
หลายเติบกี้นี้ก็ใครได้แต่ฟ้าบดพี่น้องคันคันฟ้าบ่บดนี่
คณะเรือ
หนักกว่านี้นี่ครับถ้าฟ้าบ่บดนี่
ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ฟ้าบดอันนึงใครเดี๋ยวนึงพี่น้องเอ้ย
ถือว่าบุญพระพรรษาภาวนา
น
ที่พาวันใจ
ี่คนพี่น้อง
สองพันพรรษา
เอ้งามคักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย
ในปีนี้ก็ถือว่าพวกเรา
ย่างขึ้นไปนะเขาเนาะ
ก็ได้ได้ลงเท่านี้
ย่างขึ้นไปโซนนั้นเทิงไปให้มันโซนนั้นเทิงเนาะย่างไปโซนนั้นนะพี่น้อง
และตอนบ่ายพวกเราพบพ้อกัน
เบิ่งโซนนั้นนำกันเนาะย่างไปเนาะ
อ่า ถือว่าเมื่อนี้ข้าพระมาในชุดสีเหลือง
ย่างไปเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศโซนนั้น
แสดงความขอบใจเนาะที่เข้าร่วมกันแข่งขัน
หลายเติบอยู่คน ช่วงยามมันน่ะนะ
พวกเขาเมื่อแดงพบพ้อกันอีก
ที่แรงๆคนน่าจะหลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย
เนาะภายหลัง คณะรับผิดชอบ
ເຮົາມາເລາະເບິ່ງແຈ້ນີ້ກ່ອນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມາເລາະເບິ່ງຄ້ານີ້ກ່ອນເນາະ ເມື່อກີ້ໄປເບິ່ງລຸ່ມພຸ້ນເດ້ ເບິ່ງເພິ່ນຊ່ວງເຮືອຢູ່ດ້ານລຸ່ມ ມື້ນີ້ເຮົາມາเบิ่งโซนอันนี้ว่าคนจะหลายบ่จะน้อยบ่พี่น้อง ใครได้แต่เฮามีคันฮ่ม คันถ้าบ่มีคันฮ่มนี่อยากว่าหนักเติบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เออ ใครหน่อยนึงเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ย่างไปเบิ่งมานำกันเนาะ ย่างไปเบิ่งทางนี้ แต่ว่ารถเฮาจอดไปไกลๆพี่น้อง ย่างมา มาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาคนเดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอิ้น เบิ่งค้านี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแจ้นี่เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่คนเห็นบ่ หลายเติบอยู่คนพี่น้องเอ้ย เขาเฮาเนาะ ยอมแต่ว่าอากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ย อากาศ อากาศบ่ร้อนหลายนี่หายนี่ม่วนเด้นี่พี่น้อง เออ พูน พูนพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งแต่เรือพุ่นเนาะจอดอยู่โซนอารมณ์เนาะเรือเนาะ นี่ ตอนนี้ โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ ตะกี้เฮาอยู่ค้างแล้วเนาะ แต่เฮามาบริเวณนี้บ่นี่นะ เออเฮามาแค่นี้เนาะ เบิ่งบรรยากาศคนนี่คือว่าจัก หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เออ ย่างไป พี่น้อง บางคนก็ว่ารอเนาะพี่น้องเนาะ รอส่งเรือคู่สุดท้ายแล้วก็ ไปเริ่มไปกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย พู้นย่างไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ไปทางโซนอันนี้ ไป โซนอันลุ่มก็ย่างได้ก็ไปโซนอันลุ่มก็ย่างได้คือกันเนาะ แต่เราบ่ได้ย่างพี่น้อง บ่ได้ย่างไปเนาะ หาเบิ่งโซนอันนี้เบิ่งพี่น้อง นี่ การฮ้อนหลายก็ โอ้มีครูบามีไอ้จั่วพี่น้อง หลายอยู่เด้ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศโคตรหลายแฮงเลยนี่ก็เป็นโซนหนึ่งเนาะ ไปพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายบ่คนหลายบ่ เฮาส่วนหมู่หมู่เจ้าบ่มาจะเป็นได มาคนเดียวพี่น้องเอ้ยเออย่างมาคนเดียวเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศโซนอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ก็น่าจะเป็นทางลงเนาะแต่เราสิย่างไปเบิ่งเบิ่งเนาะพี่น้องย่างไปเบิ่งกัน ย่างไปเบิ่งบ่อนเพิ่นปล่อยห่วงพี่น้องย่างเบิ่งแจ้นั่นพุ่นเนาะ แต่ว่าใครที่มีคันฮ่มพี่น้องคันถ้าบ่มีคันฮ่มยังว่า ทางเติบนี่นะ เออย่างเบิ่งแจ้นี่เบิ่งเนาะนำไปนำกันเนาะ
ให้มันเฮ็ดประกันภัยไปเลยนะเนาะเฮ็ดเด้อเฮ็ดมาไว้เออไปคู่ข้างนี้ก็ยัดลงมาเลี้ยงกับมาเฮ็ดประกันภัยไว้เออ ห้าสิบพันกีบเพราะนั้นคุ้มครองเนาะปีนึงเนาะเออหนึ่งล้านกีบคุ้มครองต่อครั้งหนึ่งเนาะถึงสุดนะลูกค้าเอ้ยได้กินข้าวกันทั้งหลายนะแล้วห้าสิบพันกีบหนึ่งคุ้มครองเพื่อตัวเองเนาะเพื่อตัวเองเนาะเพื่อ
ย่างบ่อนเพิ่นอันน่ะ ปล่อยท่วงพี่น้องเอ้ย
ตัวเองนะครับเนาะ
มาย่างบ่อนเพิ่นปล่อยท่วงปล่อยหยังพี่น้อง ย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศโซนอันนี้เด้มามาเบิ่งแจ้หน่อยก่อน บ่อนเพิ่นปล่อยท่วงก็น่าจะอยู่ทางนั้นเนาะพี่น้องนี่ก็คนหลายเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็หลายแห่งคนเนาะเราบ่ได้มาโซนนี้เนาะมื้อแลงเขาจะมาเสียงปลาประซักพี่น้องเด้อเขาจะมาถ่ายคลิปอยู่ข้างนี้พี่น้องตอนแรกเขามาถ่ายเจ้านี่ตอนแรก นี่คือบรรยากาศคนเด้อพี่น้องเด้อเฮาได้นั่งอยู่เทิงเห็นเนาะพี่น้องบ่ลงไปลุ่มเนาะ อากาศร้อนหลายพี่น้องนี่ลงมาลุ่มบรรยากาศแบบว่าเพิ่นกำลังเนาะกินข้าวกำลังเอาเหือขึ้นแล้วกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่กำลังย่างเข้ามา ย่างเข้าห่มว่าซั่นซะเอออากาศมันร้อนหลายตอนแรกนะนะจะแม่นช่วงแลงๆหั้นนะจะช่วงใหม่เนาะพี่น้อง ส่งเรือช่วงตอนเช้าคือว่าหมดไปเนาะพี่น้องเนาะยังแต่ช่วงภาคบ่ายหรือว่าช่วงตอนแลงเนาะพี่น้องเด้อแต่เพิ่นยังบ่มีรอบชิงชนะเลิศหยังต่างๆพี่น้องแต่เราก็ได้ถ่ายคลิปหนึ่งแล้วก็เป็น อี พี หนึ่งซะเนาะพี่น้องเนาะ อี พี สองเราจะมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้อากาศมันร้อนหลายเนาะขอไปพักกันพี่น้องเอ้ย พักมื้อหนึ่งก่อนเราจะกลับมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดเป็นสอง อี พี พี่น้องพักเช้าพักแลงแล้วก็ ใจเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายเด้อพี่น้องเออ เข้ามาติดตามช่องเราหลายๆขอบใจหลายพี่น้อง